สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับสู่channel YouTube มีเฮง Channel มีเฮ มีเฮง มีแหง ต้องมีเฮง Channel เท่านั้นค่ะ มาที่ศึกฟุตบอลประจำวันเสาร์ที่ 4 กันยายน 2564 เป็นการแข่งขันฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกโซนยุโรปกลุ่ม H เป็นการพบกันระหว่างทีมชาติไซปรัส เปิดบ้านรับการเยือนทีมชาติรัสเซีย โดยคู่นี้นะคะจะเริ่มแข่งขันกันในเวลา 23 นาฬิกาตามเวลาประเทศไทยค่ะ เจ้าบ้านทีมชาติไซปรัสนะคะ อันดับบ๊วยของกลุ่มค่ะ ลงแข่งทั้งหมด 4 นัดนะคะ เก็บได้ 4 แต้ม นัดที่ผ่านมาค่ะ ออกไปเยือนทีมชาติมอลตานะคะโดนใบแดงตั้งแต่ครึ่งแรกทำให้แพ้กลับมาด้วยสกอร์0-3 ผลงาน5นัดหลังนะคะ ไม่ดีเอาเสียเลย ชนะ 1 แพ้เป็น 4 ครั้งด้วยกันค่ะ ส่วนทางทีมเยือนทีมชาติรัสเซียนะคะ อันดับที่ 2 ของกลุ่มค่ะ ลงแข่งทั้งหมด 4 นัดนะคะ เก็บได้ 7 แต้ม นัดที่ผ่านมานะคะ ลงเล่นในบ้านนะคะทำได้แค่เสมอกับทีมชาติโครเอเชียไปด้วยสกอร์0-0 ค่ะ ผลงาน5นัดหลังสุดนะคะ ก็ยังทำได้ไม่ดีเท่าไหร่ ชนะ 2 เสมอ 1 แพ้ไป 2 ครั้งด้วยกันค่ะ มาดูที่การพบกันของทั้ง 2 ทีมนะคะ เป็นทางทีมชาติรัสเซียนะคะที่ทำได้ดีกว่าอย่างเห็นได้ชัด ซึ่งทั้งคู่ค่ะเคยเจอกันทั้งหมด 3 ครั้ง เป็นทางทีมชาติรัสเซียนะคะที่เอาชนะไปได้ทั้งหมด 3 ครั้งรวดค่ะ และล่าสุดที่พบกันเมื่อวันที่ 10 ตุลาคม 2562 ทีมชาติรัสเซียนะคะบุกไปถล่มทีมชาติไซปรัสด้วยสกอร์ 5-0 ค่ะ สำหรับทั้งสองทีมนี้นะคะ ราคาเปิดมาที่ทีมเยือนเป็นต่อลูกควบลูกครึ่ง คาดว่าทีมชาติไซปรัสนะคะที่ได้เล่นในบ้านนะคะ น่าจะเน้นในเกมนี้ แต่ดูจากสถิติที่พบกันและผลงานในช่วงนี้ของทีมชาติไซปรัสนะคะ ไม่น่าจะต้านทีมแกร่งอย่างทีมชาติรัสเซียไว้ได้ค่ะน่าจะเป็นทีมชาติรัสเซียนะคะที่บุกเข้าใส่ตลอดทั้งเกม แต่น่าจะทำประตูได้ไม่ต่ำกว่า 1 ประตูค่ะ สำหรับในช่วงนี้นะคะ มีกิจกรรมพิเศษให้เพื่อนๆร่วมสนุกค่ะ เพียงแค่เพื่อนสมาชิกทุกท่านเลือก 3 คู่จาก 4 คู่ด้านบนทายถูกทั้ง 3 คู่เต็มๆนะคะ รับไปทันที 1,000 บาทค่ะ ส่วนท่านใดนะคะที่ยังไม่ได้เป็นสมาชิกก็สามารถร่วมสนุกได้เหมือนกันค่ะ เพียงแค่แคปภาพกดติดตามแล้วเลือกคู่ที่ใช่ใจที่ชอบ ส่งมาที่ LINE @heng88 ค่ะ หรือดูกติกาเพิ่มเติมที่ใต้คลิปด้านล่าง ถูกปั๊บรับยุทธพร้อมเครดิตทันที 300 บาทฟรีๆกันเลย อย่าพลาดนะคะ ก่อนจากกันในวันนี้อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กด Subscribe ให้กำลังใจกันด้วยนะคะ กับช่องมีเฮง Channel มีเฮ มีเฮง มีแหง ต้องมีเฮง Channel เท่านั้นค่ะ